ขอบคุณพระเจ้าสำหรับในวันนี้ก็เช่นกันนะครับเราจะศึกษาพระคำของพระเจ้าพระวจนะของพระเจ้าที่เป็นอาหารฝ่ายจิตวิญญาณที่หล่อเลี้ยงชีวิตของเราให้เติบโตขึ้นในทางขององค์พระผู้เป็นเจ้า ก็วันนี้เราอยู่ในผู้วินิจฉัยบทที่สิบแปดนะครับเรื่องราวพระวจนะของพระเจ้าในบทนี้ก็ยังเข้มข้นอยู่ น่าติดตามเมื่อเราอ่านเราได้รับพระพรบทเรียนจากพระคำของพระเจ้าในตอนนี้ ผู้วินิจฉัยบทที่สิบแปดนะครับพระวจนะของพระเจ้าบันทึกว่าในสมัยนั้นไม่มีกษัตริย์ คนอิสราเอลทำตามอำเภอใจ ทำตามเห็นว่าสิ่งไหนที่ชอบก็ทำตาม สิ่งไหนผิดก็ทำตามโดยที่ไม่ยำเกรงพระเจ้า สิ่งที่ทำให้คนอิสราเอลห่างไกลจากพระเจ้านั่นก็คือรูปเคารพ ในแผ่นดินคานาอันเต็มไปด้วยรูปเคารพมากมายและคนต่างชาติก็ยังอาศัยอยู่ ครั้งเมื่อพระเจ้าอนุญาตให้คนอิสราเอลตีเมืองคานาอันและก็ยึดได้พระเจ้าบอกว่าให้ทำลายคนในเมืองและก็สิ่งของทุกอย่างให้หมดแต่คนอิสราเอลนั้นยังไว้ชีวิตคนคานาอัน และจนมาถึงทุกวันนี้ก็เราจะเห็นว่าคนคานาอันก็ ชักนำคนอิสราเอลให้กราบไหว้รูปเคารพ เมื่อคนอิสราเอลกราบไหว้รูปเคารพและนำสิ่งเหล่านั้นมาไว้ในชีวิต ภัยพิบัติความทุกข์แล้วก็ศัตรูก็มาโจมตีคนอิสราเอลและความหายนะก็เกิดขึ้นกับเขาเมื่อเขานำรูปเคารพและกราบไหว้รูปเคารพ แต่ผู้วินิจฉัยบทที่สิบแปดในตอนนี้เราได้เห็นถึงเผ่าดาน เผ่าดานคือหนึ่งในอิสราเอลสิบสองเผ่า เป็นลูกของยาโคบที่เกิดจากสาวใช้ของราเชลชื่อว่าเบียลฮา เผ่าดานก็ยังแสวงหาที่ดินอันเป็นมรดกของตนเองเพื่อได้พักอาศัยเพื่อที่จะได้ที่ดินมาเป็นของตนเอง เผ่าดานก็ส่งห้าคนผู้กล้านะครับไปสำรวจดินแดนทางเหนือเพื่อจะยึดมาเป็นของตนเอง คนสำรวจห้าคนก็มาถึงดินแดนเทือกเขาเอฟราอิม ในที่นั่นเราจำได้ไหมครับว่ามีใครอยู่ที่นั่น ก็มี บ้านของมีคาก็อยู่ที่นั่นคนห้าคนนั้นก็พักอยู่ใกล้ๆบ้านของมีคา นะครับในบทที่ สิบเจ็ดจำได้ไหมครับผู้วินิจฉัยบทที่สิบเจ็ด มีคาได้เชิญเลวีคนหนึ่งมาเป็นปุโรหิตอยู่ในบ้านของเขาห้าคนผู้กล้า เราจะเห็นว่าเขาจำเสียงเลวีหนุ่มคนนั้นได้ เขาจึงถามว่ามาทำอะไรที่นี่ ก็มีการพูดคุยกันระหว่างเลวีหนุ่มกับห้าคนผู้กล้าที่เผ่าดานส่งไปสำรวจ พวกเขาก็แวะเข้าไปถามเลวีว่าใครพาท่านมาที่นี่ ท่านมาทำอะไรที่นี่ ท่านมีธุระอะไรที่นี่ คนเลวีก็ตอบกับ คนเหล่านั้นนะครับบอกว่า มีคาทำแก่ข้าพเจ้าอย่างนี้ เขาจ้างข้าพเจ้าข้าพเจ้าจึงเป็นปุโรหิตของเขา คนเหล่านั้นห้าคนก็พูดกับเลวีบอกว่าจงทูลถามพระเจ้าให้หน่อยได้ไหมว่าทางที่เราจะไปนั้นจะสำเร็จหรือไม่ คนเลวีที่เป็นปุโรหิตอยู่ในบ้านของมีคาก็ตอบว่า จงไปเป็นสุขเถิด หนทางที่ท่านไปอยู่เฉพาะพระพักตร์พระเจ้าพี่น้องที่รักครับผมจะอธิบายให้พี่น้องว่าบรรดาปุโรหิตและผู้ช่วยปุโรหิตต้องมาจากเผ่าเลวีเท่านั้น เผ่านี้นะครับสอนประชาชนให้นมัสการพระเจ้า ประกอบพิธีกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับภาคของการนมัสการพระเจ้านะครับในพลับพลาและเมืองต่างๆที่ถูกกำหนดไว้ทั่วดินแดนนี้นะครับที่ถูกกำหนดไว้ให้ทำหน้าที่ในพลับพลาแต่เลวีหนุ่มคนนี้ ที่เป็นปุโรหิตอยู่ในบ้านของมีคาคนนี้ ไม่เชื่อฟังพระเจ้าและไม่ยำเกรงพระเจ้า เขาทำหน้าที่อยู่ในบ้านหลังหนึ่งก็คือบ้านของมีคาแทนที่เขาจะอยู่ในพลับพลาและก็นมัสการนะครับที่นั่นแต่เขาทำหน้าที่อยู่ในบ้านของมีคา เพราะเขาถูกจ้าง นะครับพี่น้องที่รักครับเราจะเห็นว่า ปุโรหิตที่อยู่ในบ้านของมีคาคนนี้เขาอ้างว่าเขาพูดในพระนามของพระเจ้าทั้งๆที่พระเจ้าไม่ได้ตรัสผ่านเขาเลย เราสังเกตเห็นนะครับว่าหลังจากที่ผู้วินิจฉัยแซมซั่นสิ้นชีวิตแล้วพระเจ้าก็ไม่ได้ตรัสอะไรกับคนอิสราเอลเลย หลังจากนั้นชายห้าคนก็มาถึงเมืองลาลิส เห็นประชาชนในเมืองนั้นอยู่อย่างมีความสุขอยู่อย่างสบาย ไร้ความกังวลไม่ขาดแคลนอะไร ห้าคนก็กลับไป หาพี่น้องของเขาที่เมืองโซลากับเมืองเอสทาโอนไปบอกกับพี่น้องเผ่าดานนะครับบอกว่าเราจะไปยึด เมืองลาลิสกันเผ่าดานก็จะเตรียมทหารหกร้อยคนถืออาวุธสงครามไป แต่ก็ต้องผ่านบ้านมีคา ชายห้าคนที่เคยเจอเลวีที่เป็นปุโรหิตอยู่ในบ้านของมีคา ก็ชักชวนให้ไปอยู่กับเผ่าดาน และเอารูปแกะสลักเอโฟด และรูปเคารพประจำบ้านไป มีคาก็นำคนจำนวนหนึ่งไล่ตามเผ่าดานเพื่อที่จะเอาของคืน พอมาเห็นว่าเผ่าดานมีกำลังมากกว่าจึงหันกลับไปบ้านของตนเอง สภาพจิตใจของมีคาในเวลานั้นว่างเปล่าเสียใจนะครับลูกเคารพคือทุกสิ่งทุกอย่างที่มีคามาแทนที่พระเจ้า เราจะเห็นถึงชีวิตของมีคา เอาผู้รับใช้ของพระเจ้ามาอยู่ในบ้านของเขาเอารูปเคารพมาอยู่ในบ้านของเขา เขาจะเอาอะไรกันแน่นะครับย้อนมาถึงชีวิตของเราว่าชีวิตของเราก็ต้องชัดเจนนะครับอย่าเหมือนกับมีคาที่จะเอารูปเคารพเข้ามาอยู่ในบ้านเอาพระเจ้าเข้ามาอยู่ในบ้านนะครับเราต้องตัดสินใจในชีวิตของเราอย่างเด็ดขาดนะครับว่าเราต้องเอาพระเจ้าและเอารูปเคารพทุกอย่างทิ้งออกไปจากชีวิตในบ้านของเราให้หมด บางคนนะครับทุ่มเททุกอย่างเพื่อหาเงินทอง ความสำเร็จทรัพย์สินหรืออาชีพการงาน พี่น้องครับถ้าสิ่งเหล่านั้นถูกเอาไป เหมือนกับมีคาที่ถูกเผ่าดานเอาปุโรหิตประจำบ้านของเขาไปลูกเคารพที่อยู่ในบ้านของเขาก็เอาไป เปลือกภายนอกคือความว่างเปล่าและไม่ยั่งยืน นะครับเขาก็เสียใจสิ่งเหล่านั้นไม่ยั่งยืน ในยอห์นบทที่หกข้อที่ยี่สิบเจ็ดพระเยซูคริสต์ตรัสว่า อย่าทำงานเพื่อแสวงอาหารที่เสื่อมสูญได้ แต่จงแสวงอาหารที่คงทนอยู่จนถึงชีวิตนิรันดร์ สิ่งที่พระคริสต์กำลังหนุนใจและบอกกับเราทุกคนนะครับว่าอย่าแสวงหาสิ่งของชั่วคราวและไม่ยั่งยืน สิ่งของชั่วคราวสักวันหนึ่งมันก็ต้องมีสนิมสักวันมันต้องผุพังทลายสลาย แต่เราต้องแสวงหาพระเจ้าผู้ทรงพระชน พระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดนะครับเราต้องแสวงหาพระองค์และทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงเมตตาชีวิตของเราทุกคน จากนั้นเผ่าดานก็มุ่งหน้าขึ้นไปทางเหนือจนถึงเมืองลาลิส สังหารชาวเมืองที่นั่นอย่างโหดเหี้ยม แล้วก็ตั้งชื่อเมืองใหม่ว่าดาน ลูกเคารพของปุโรหิตหนุ่มคนนั้นก็กลายเป็นศูนย์กลางของการนมัสการของพวกเขาไป ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องทุกท่านนะครับว่า อย่าทำตามใจตนเองแต่เราต้องทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า และฟังเสียงของพระองค์ อย่าทำลูกเคารพอย่ากราบไหว้ลูกเคารพอย่าเอาลูกเคารพเข้ามาไว้ในชีวิตในบ้านของเรา นะครับจงเอาออกไปและให้พระเจ้านั้นมาอยู่ในชีวิตในบ้านของเรา จงนมัสการพระเจ้า รับใช้พระองค์ นะครับในบทที่สิบเก้าเราจะต่อในวันอังคารที่สามสิงหาคมนะครับในบทที่สิบเก้านะครับผู้วินิจฉัยก็เป็นบทที่น่าตื่นเต้นและก็พระวจนะของพระเจ้าในตอนนั้นก็มีพระพรและก็มีบทเรียนที่สอนชีวิตของเรานะครับในวันนี้อาจจะยาวนิดนึงแต่ขอพระเจ้าเสริมกำลังและอวยพรเหนือชีวิตของพี่น้องทุกท่านสวัสดีครับ
ในโลกที่กว้างใหญ่ ความรักนั้นมีความหมาย เข้าใจกันไปต่างกัน เมื่อฉันได้สัมผัส ความรักของพระเจ้านั้น มันทำให้ฉันเข้าใจ รักพระองค์ มีพลังที่แสนยิ่งใหญ่ ให้ชีวิตที่เคยเลวร้ายในวันนี้มันเปลี่ยนไป ความรักพระองค์ช่างอัศจรรย์คือรักที่พร้อมอภัยให้คนอย่างฉันได้เริ่มใหม่ให้ชีวิตฉันมีความหมายความรักพระองค์ช่างอัศจรรย์คือรักที่พร้อมยอมตายเพื่อให้ความหวัง ให้ชีวิตใหม่ในความรักของพระเยซูเท่านั้น ในโลกที่กว้างใหญ่ ความรักไม่มีเงื่อนไข ขอเพียงแค่ใจรับมา ความรักมีคุณค่า เพียงเชื่อด้วยใจศรัทธา ในองค์พระเจ้าเท่านั้น รักพระองค์ มีพลังที่แสนยิ่งใหญ่ ให้ชีวิตที่เคยเลวร้ายในวันนี้มันเปลี่ยนไป ความรักพระองค์ช่างอัศจรรย์คือรักที่พร้อมอภัยให้คนอย่างฉันได้เริ่มใหม่ให้ชีวิตฉันมีความหมายความรักพระองค์ช่างอัศจรรย์คือรักที่พร้อมยอมตายเพื่อให้ความหวัง ให้ชีวิตใหม่ในความรักของพระเยซูเท่านั้น ความรักพระองค์ช่างอัศจรรย์คือรักที่พร้อมอภัย ให้คนอย่างฉันได้เริ่มใหม่ให้ชีวิตฉันมีความหมายความรักพระองค์ช่างอัศจรรย์คือรักที่พร้อมยอมตายเพื่อให้ความหวัง ให้ชีวิตใหม่ในความรักของพระเเยซูเท่านั้น ที่บนกางเขนให้ชีวิตใหม่ในความรักของพระเยซูเท่านั้น